สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วย เราจะมาซิปึ้ง
ไอ้เหี้ยเอาภาคกลางใช่ไหม
เราปัตตานีเรา มูเฮาก็เล่นเคาน์เตอร์นะ
โอเคนะฮะ สวัสดีนะฮะวันนี้เราจะมาเล่นเกม Counter Strike ภาคโกนะครับผมหรือว่าเรียกชื่อเต็มว่าอะไรโอ้โหรู้กันทั้งห้องเลยนี่หว่า โกปัต
Counter-Strike Global นะฮะ
ใช่ก็สับก็เป็นเกม
เอาไปขายได้ป่ะ
ที่ อันนี้อาจจะเป็นตอนอันนี้เป็นตอนที่2นะฮะซึ่งเราก็เรื่องจริงเล่นมาเยอะแล้วล่ะแต่ว่าจะอัดเป็นครั้งที่2เพราะว่ารู้สึกว่าอยากกลับมาเล่นนะโอเคต่อไปนะฮะเดี๋ยวว่าคราวนี้เราจะมาเล่นแบบว่าไม่ได้เล่นเหมือนเมื่อก่อนเป็น deathmatch อะไรพวกนี้แล้วนะฮะเราจะเปลี่ยนจาก deathmatch เป็น competition นะฮะเป็นโหมดเกี่ยวกับเรื่องการวางแผนนะวางแผนระเบิดซึ่งผมขอตัด map นี้ไปนะฮะไอ้ Dust ไอ้ map ดูขี้นะฮะไอ้ map ฝุ่นเนี่ยเป็น map ที่ผมโคตรเบื่อเลยฮะ
มันไม่ได้อ่านว่าโดชครับมันอ่านว่าดัชครับ
แต่ผมเรียก Dust ขี้ครับผม <laughs> ตอนเถอะผมไม่เอา map นี้เพราะว่าเล่นจนเบื่อแล้วงั้นเดี๋ยวเราจะติ๊ก
เอาเลย
map นั้นออก map เดียวนะฮะแล้วก็เริ่มเลยมา อัตราการสุ่มก็เหมือนเดิมครับผมมันก็จะมี map ที่เหลือออกมาจากนั้น เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เย้ไปโอ้โหออฟฟิศ
ออฟฟิศเย่ เย่อยากเล่นมานานแล้วเว้ย
เย้ครับ
ออฟฟิศ
เฮ้ยต้องรับตัวประกันนี่หว่า สวยแล้วไงเดี๋ยวกูก็ฆ่าตัวประกันเล่นแม่งเลย
<laughs> ใจเย็นใจ
เดี๋ยวเราจะอันนี้มันจะเหมือนเราเป็นตำรวจหรือโจรเนี่ยถ้าเป็นโจรต้องรักษาตัวประกัน
คุณโดน
อ้าวเป็นโจรเว้ย
เย่
อย่าซื้อปืนก่อนซื้อปืนก่อน
ยังโหลดไม่เสร็จเลย
อันนี้เป็น warm ใช่ไหมขอแนะนำนะช่วงแรกๆถ้าเกิด
ซื้อ
warm ซื้อปืนแม่งแพงๆไปเลยฮะมันไม่มีผลต่อเงินอะไรเลย
ไม่แต่แบบออฟฟิศ
ไม่ครับ
ตัวประกัน ตัวประกัน
โอ้ what the
แต่แบบออฟฟิศนี่ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ
อุ๊บ
ลืมไปแล้ว
เหมือนกันผมก็ไม่ได้เล่นนานเกมหน่อย
ไทยป่ะครับมีไทย
มันมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยคนไทยคนไทยฮะ
คนไทยก็หอคนไทยก็หอ
พูดอะไรนะ พูดไงนะพูดไงนะ
ไหนคนไทยไหนใครคนไทยขอเสียงหน่อยครับ
ครับครับครับ
เอ้ย
ไอ้ยา
เดี๋ยวพูดกดไลค์
Hello
จัดยังไม่เรียนรู้วิธีพูดเลยโดนยิงตายแล้วโอ้โห
นี่ฮะ Hey where you from นี้เราต้องออกเป็นสไตล์อังกฤษนะฮะ
อ๋ออังกฤษ
อย่ากระแดะอย่ากระแดะพูดเลย
น้องกว่า
เออ
อุ้ย นี่
ค่าน้อยสมควรตายตายเลย <laughs> เหี้ย
โลกฆ่ากูเลยเนี่ย
ตายเลย
เนี่ยเบจิตโหพี่โหดปะล่ะ
เฮ้ยจะเริ่มแล้วฮะโลกแห่งความจริงกำลังเข้ามา
เดี๋ยววะ ยังขุดเครื่องอยู่กันน่ะ แอม
ฉันไม่ได้อยากโอ้ยเดี๋ยว
ไปไปไปเลย
ไม่ใช่แข่งขันดีวะ
ช่วงเพื่อนได้ปะเนี่ย
ใจเย็นพี่
ลงได้ลงได้
มัน friendly fire มันเปิดนะพี่ฆ่ากันตายนะพี่เอาจริงๆใจเย็นใจเย็น
อะไร อะไรพี่จะพยายามเล็งหัวเพื่อนเอาไว้
ไอ้สัตว์กูไม่กลัวแล้วพวกเราฆ่าเนี่ยกูกลัวพี่แล้วเนี่ยว้าวแหนมนาโดนแดกครับผม
อ่า
ตอนนี้ตายไป2แล้ว
แค่ตอนไหนเนี่ยยังไม่รู้เลย
เราลืมแนะนำตอนนี้เราอยู่กับนี่นะฮะที่พูดอยู่นี่คือพี่ปิ๊กนะฮะ
โอ้โห
ใครที่ติดตามรายการวีจีตั้งแต่นู่นเก่าๆคงรู้ต้องรู้จักฮะเพราะว่าเขาเป็นคนหลายอย่างแล้วตั้งแต่อะไรนะเปิดกางเกงในเปิดเซิร์ฟให้นะฮะแล้วก็ทำอะไรต่างๆนานานะ
ครับ
เป็นฝ่ายที่อยู่เบื้องหลังหลายอย่างเลยฮะแล้วก็พวก
ผมไม่มีเบื้องหน้าครับ
เวลาทีมไม่เคยมาเบื้องหน้า <laughs> อยู่แต่เบื้องหลังไม่มาเบื้องหน้าวันนี้เหมือนเขาจะได้ผุดจากดินออกมาแล้ว
ตูดมา
เลยโผล่ตลาดอยู่ที่
เ
สองด้วย
โอ้โห what are you doing gay Oh wow what the fuck are you doing
อ๋อ
โอ้ <laughs> มันอยู่เอ้าแม่งกำลังลากศพเลย ดูครับผมใคร
อ่า
ครับผม
Good job, team.
มาต่อกันเลยจริงเหรอ
ไม่ได้
ยิงกันตรงไหนวะโหเสียงโคตรเงียบ
เฮ้ยขอ ปืนเฮ้ยไอชิโดปืนทำไมมาแล้วง่ายๆตอนนี้ตัวประกันโดนหิ้วไปหนึ่งหรือเปล่า ใช่ปะ
จะ
กลับ
แล้ว มันอยู่ตรงไหนกันนะ
ไม่รู้อ่ะที่มันโดนหิ้วอยู่ไหนวะ
ที่มาอยู่ไหนเนี่ย
น่าจะอยู่ในสปาวหรือเปล่าฮะ
โหแล้ว เปล่าที่ไหนเนี่ยมาอยู่ที่ไหนวะกระจกไม่แตกด้วย ทางไหนวะ
เหมือนมันโดนหิ้วไปตัวหนึ่งแล้วตัวประกันเราอ่ะ
ไม่อะมันอยู่ทางไหน
โอ้ยเจอแล้วตาย
ไม่ ก็นั่นแหละ
เอาแล้วไอ้หมานี่มันมาจากไหนกูยิงนะเว้ย
ป่าเวนเนี่ย
แล้วมันกันตรงไหนวะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวนะกูยังวิ่งเล่นอยู่เลย
โอ้ยต้องบอกอีกอย่างนึงคือพี่ปิ๊กเขาเพิ่งเล่นนะฮะ
ยังวิ่งเล่นอยู่เลย
เขาเพิ่งซื้อได้ไม่นานนะแต่พวกเรานี่อาวุโสแล้ว
โอ้แม่งสองตัวพี่นี่แหละ
โอ้ใครบิน เฮ้ยยิงไม่โดนไม่โดนไม่โดนอ้ายอ้ายอ้าย
เออเขาบอกให้เล็งต่ำ
ใช่ฮะ
พี่ไม่
ไปตะลึง
โอ้ no what are you doing เอา มึงกระจกมึงอึดมาก กระจกเหี้ยวะ โอเค
แล้วแต่แบบนี้มันอัปเดตเรื่องกระจกกับเรื่องเงานะ
ใช่ก็ภาคนี้มันก็มีเงาเข้ามาแหละ มันมาตั้งแต่ภาค Source แล้ว มาภาค Source คือภาคก่อนจากโกเนี่ย
ซอสนี่ซอสเผ็ดเลยฮะ
ซอออดเพชรไม่ใช่แล้ว เฮ้ยกำลังมีตัวประกันวิ่งฮะ
ประกันไปแล้วหนึ่งคน
สวยแล้วไง Thanks
นั่นมาเอามาให้พี่เล่นมา
เฮ้ยปืนนี้ดี เฮ้ยปืนนี้ของไอจีนแดงอ่ะ
ต้องตั้งใจเล่นบอกให้เล็งต่ำใช่ไหม
<laughs> อย่าเล็งพื้นตรงตีนตัวเองนะ
ไปเล็งต่ำ
<laughs> จุ้ยไม่ใช่เล็งต่ำอย่างนั้น
ต่ำไปปะวะ
แล้วก็ต่ำไป
เดี๋ยวขอปาระเบิดเช็คก่อน
โอ้ย
โอ้จะบาเช็คเหรอ
ใครมันมาบัง
ลงไปนอนเถอะครับ
ทัศนวิสัยผม
มึงโล่งตรงนี้ใช่ไหม
เฮ้ยเสียงนั่นไง โอ้ยตัวประกันไม่นั่งอย่างเร็วไอ้เหี้ยโอ้ย นั่นเนี่ยไม่ทันครับผม
เอามาดิ
เฮ้ยใครโยนปืนให้กูวะ
เอาหายไปไหนแล้ววะ
Thanks
ไอ้แท้เอามาดิ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ปืนพี่
โอ้
เอามา
ยตกใจจะยิงกูทำไม เห็นไหมฆ่ากันเองเลย
บอกแล้วอย่าโดปืนพี่
เหี้ยแทนแม่ง
ฆ่ากันเองยังโคตรทีมเวิร์กเลยครับ เฮ้ยไอ้นี่เนียนว่ะเฮ้ยเรามาหลบตรงนี้ว่ะ
เดินมา ปุ๊บ หันหลังปุ๊บเอ้ยเพลงขอแลกปืน
โอ้ยนั่นไง
แม่ง
เฮ้ยเหมือนมันวิ่งเร็วกว่าเดิมนะ
ผมก็ตามพี่เนี่ย
ที่เดิม
เฮ้ยพี่เราต้องเฝ้าตัวประกันไว้เว้ย
อ๋อไอ้เหี้ยโดนฆ่าอะไร
โอ้ เฮ้ยมาพี่สามเลยมาสามตัว โอ้โหระเบิดขี้เลยโอ้ขาวจั๊วเลย
โอ้ ไอเรา ก็นึกว่าเกมค้าง
เฮ้ยพี่เคลียร์ข้างหลังข้างหลัง
เกม
นั่นไง โดนมีดด้วย
ไอ้เหี้ยมึงเน้นนัก
โอ้โหยโอ้โห
เอากูยิงกัน
เอาใครมายืนบังกู
กูยิงเจ้าของรายการ
จะยิงกูทำไมเนี่ย
เรียบเอาใครเป็นใคร
เฮ้ยเหลือสองตัว
เรียบร้อยครับโดนลาดครับ
เอ้า เฮ้ย ไอ้ห้าดีโปหรือเปล่า เย้กูได้
เนี่ย ดูจำนวนด้วยดูจำนวนคิวด้วยไม่มีเลย
ไม่หรอก
แอสซิสเฉยเลยปวดหัวแล้วเป็นยังไง
เฮ้ยเพื่อนตกใจเพื่อน
เชี่ยตกใจ
ไอ้สัตว์เอ้ยยิงกูทำไมเนี่ย
เฮ้ยมันจะระเบิดแฟนมาแล้วมั้ง
ตกอุ๊ย อีกแล้วอีกแล้วเอาวิ่งติดใครวะที่ประตูอยู่ไหนประตู
เอ้า โอ้ นั่นไงนั่นไงไส้ขาด
เก่งซะอย่างก็อย่างเงี้ยอ้าวตายคู่
เอ้า โหโดนตุยตูดโดนมีดตุยเลย
มันเหลือสองก็ไม่บอก
เดี๋ยวเรา
นู่น เดินไปเอาเอง
เอ้ยปืนนี้ก็ใช้ได้
แลกกัน
แต่ไม่ถนัด
โครงการแลกบ้าน
อุ๊ย
ว่าไงกูตายก่อนเลย
ยังไม่ทันเหี้ยอะไรเลือดเหลือสี่
เอ็ดคาโห
เนี่ย รู้ไหมว่าเลือดเหลือสี่เลือดเหลือสี่นะ ฮะ เจอหนึ่งเจอหนึ่ง
เล็งตามเล็งตามพี่เล็งตาม
อุ้ยเกือบ
หาย
ไม่ใช่
เลือดเหลือสี่ด้วยอุ๊
ปนปุ๊บตาย
เลือดเหลือสี่ เจ้าคืออยากจะถามมึงจะเอาอะไรกับคนเลือดเหลือสี่วะคือมึงเดินมาเอามือตบหัวกูก็แทบตายนะ
ไม่แทบตายตายห่าเลยเฮีย
กูหัวทิ่มแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันมาซ้าย ซ้าย นั่นไงเห็นไหมเห็นไหมหู
โอ้ย
น่
มา นั่นจังโห
กำลังจะหลอก
เออกำลังหล่อเลย
ไส้ไหลเลยโอ้ย
เหมือนจะหลอกเลย
โอ้โอ้
อ๋อ
what are you
ยาก
โอ้
โอ้ตกใจเสียง
กูรู้แล้วเสียงนี้ใคร
เพชรไปดิ Hey you what are you doing
จำได้ไหม
อันนี้นะฮะไอที่กดเมื่อกี้นี่ไม่นี่เพชรนะโอ้สกาย
อ๋อ
Oh what are you doing you know guys it's a
เคลีย
แม่งมาสองอ่ะ
ตรงนี้เคลียร์พี่น้อง
เฮ้ยมาสอง
คือแบบ
เฮ้ยผมว่าซื้อ Molotov มาดีกว่า
อ๋อพี่ว่าทำไมพี่ถึงยิงไม่แม่น
ทำไมพี่
พี่ว่ามันต้องเป็นเพราะสีเป้าแน่
ทำไมพี่ตาบอดสีอ่ะ
พูดซะเสียเลย
ไม่มันไม่ถนัดสีเป้า
แม่ง เป้าเป็นสีน้ำเงิน ยังไม่มีจะแดกเลย
อ่ารู้สึกว่า
ไม่ตายนะไม่ตายมึงไม่กล้าไม่ตาย
ไปเนี่ยไม่โดนใครเลย อะไรเนี่ยโห
ไม่รู้สึกว่ามันจะปรับเป้าได้ด้วยนะ ตัวคูณสอง
แค่นัดเดียวเอง ตาคิดว่าตานี้พี่จะได้ปืนไหม
ฮะ
คิดว่าตานี้พี่จะได้ปืนไหม
ผมได้แล้วอ่ะ
พี่อยากมีปืนดีๆใช้อะ
โอ้โหไม่ทันว่ะ
คือใครใจปั้มนะฮะซื้อกุญแจเปิดกล่องให้
อยู่ไหนวะแทน
80 บาทฮะ
กู
นั่นไงไส้กระจาย
อ๋อ
นั่นอย่างโหด
โอ้นี่เอาไงเขาเอาไงมองฮะ
มีค่อยๆเดินด้วย ค่อยๆกด W ไว้นะกูรู้เลย
เออ เอาไงนั่งครับผม มองซ้ายมองขวา
เจ้ากูเดี๋ยวก็มี ลูกอมฮอนมาเม็ดหนึ่ง
อือหือ
ตู้มไปโกโก้คัน
บอกฮอนเหี้ยกูว่ามันเห็นแล้วนะ
โอ้โหไข่แตก
ไม่แล้วไม่เพลง
หน้าขึ้นไงสวดศพวันนี้ <laughs> สวดวันนี้
ไอ้ ลาดเลย
เลี้ยงข้าวต้ม
พี่หาผู้โชคดีคนหนึ่งให้
แล้วพี่ซื้อให้ตัวเองกันนะพี่ นั่นไงนั่นไง
ไม่ก็พี่ซื้อให้ตัวเองไงแล้วพี่แจกเดียวเลยไง
ไม่น่าเล่นเลยพี่
เอาสลับทีมครับสลับทีม
คราวนี้นะเราจะเป็นฝ่ายลุยบ้างฮะ
รวดเดียวไง
นี่แมตช์หนึ่งนี่มันกี่ชั่วโมงวะ
ครับ นี่ครับในที่สุดพี่จะได้ใช้
รอบแล้วก็แล้วแต่นะแต่มันก็คงไม่เกินครึ่งชั่วโมงมั้ง
30 รอบ
เดี๋ยวต่อไปพี่จะใช้ปืนนี่
ตอนนี้เราต้อง
รู้สึกว่า10
ฮะ
นาที
โอ้ยเยอะไปเปล่าพี่ประมาณ 2-3 นาทีดิ
วันนี้พี่จะมาเป็น
เอ้ย2 นาทีดิ
ไอ้
อ๋อ
ไปเร็วไปเร็วโปโป
นั่นปลอดโปร่งปลอดโปร่ง ขึ้นไงขึ้นไง
จะเอ จะเอจะเอ
โอ้ปลอดโปร่งเข้า
จะเอ จะเอ
ชึบชึบนะปลอดโปร่งไงเล่าเอ้ยตกใจ
จะเอ เฮ้ยตัวประกันเก็บก่อน
ตกใจเดี๋ยว เดี๋ยว เอาเดี๋ยวเมื่อกี้คนละทีมกับเราอ่ะ
ฮะ เราอยู่ตำรวจพี่โอ้นั่นไง กูเก็บ
โอเค
พี่มาพี่เจอมันนะเว้ยพี่ยิงสองนัดพี่นึกว่าเพื่อนแล้วพี่หยุดยิงแล้วพี่ก็เดินไป
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
แล้วมันก็ยิงหลังพี่ตาย มันไงความฉลาดของพี่เอง
ไม่น่าอวดเลย
สุดยอด
เอ้ย
<laughs>
เมื่อกี้เก็บตัวประกันปุ๊บกูบินเลย
อุ๊ยไอ้เหี้ย
โอ้โหไส้กระจาย
มันแบบการอยู่ไหนวะแล้วมึงเดินเกี่ยวไหม
ไปแล้วไปแล้วเอาไงเอาไงเอาไง ลังเลลังเล
เก็บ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 
ไม่ใช่เก็บปุ๊บตายปั๊บเลยเว้ย
นั่นแหละ
ยิงเลยยิงยิง
โดดหน้าต่างโดดหน้าต่าง
ยิงมันไง
นี่
จะใช้เลยพี่ลูกซองอ่ะพอพี่ได้ตัวคนพี่ถือปืนสั้นเลยใช่ไหม
ตามใครไปไม่รู้ฮะชื่อ
แถวเลย
ชื่อ
เห็นแล้วว่า
ไปสิ ก็เร็ว เดี๋ยวมันมาเร็วเร็ว
ไปแล้วกูเอาเข้าเอาทำไมพี่เดินไม่เข้าอ่ะ
โอ้ย
ไป
ตัวประกันไม่ได้อยู่นี่พี่
หาตัวประกันหาตัวประกัน
อยู่ห้องนู้น
อยู่ไหนอ่ะ โทษ
โอ้ย
พี่มีความจำเยอะ
เฮ้ย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
โอ้ย
ได้จ้าจะตาย
ปั๊บปั๊บ ตายห่าเลย
กระโดดตามพี่มาทำไม
โอ้ย
ใช่ เกมนี้ทำสมจริงจริงเลยเนี่ย แต่มันไม่สมจริงในว่ามันไม่โดนกระจกบาด
โอ้พี่อย่าเลย ถ้ามีกระจกบาดแล้วเดินช้านี่กูเลิกเล่นนะเว้ย
หน้ากูเลย
ไม่มีเหี้ยอะไรวะ
ไอ้
โอ้
โอ้ยแม่งตุ๋ยตูดอะเล่นแฟนแล้วตุ๋ยตูด
แอน คือเพลงไม่ยิงให้ไวแบบนี้วะ
กูเก็บ M4 ได้เท่านั้นแหละกูตายห่า
โอ้ยอะไรวะกูเก็บปืน P90 แล้วกูก็ตาย
อะ
หน้าคุณ
ส่วนไปนี่
มีใครสนใจแลกปืนไหม
มา พี่อยู่ไหนอะ
นี่นะ
นี่ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
มา
มาแลกปืนกันมาเอาดิหันมานี่ เอามาโยมา
กลัวก็ไม่ไว้ใจ
เอาโอ้มีปืน
ปืนพก
ซื้อไม่ทัน เฮ้ยได้ปืนแล้ว P90 เออ ไอ้กูเป็นแล้วว่าเก็บปืนโชว์แล้วกูก็ตาย
เดี๋ยวแล้ว สภาพพี่แบบไงนะเดินมาปุ๊บใช่แล้วกดเล็งอยู่ สภาพ อะไรเจาะหัว แล้วเพลงมาไหนแล้วเนี่ย
ตายเลย
ตายห่าแล้วเหี้ย
ทำไมเพลงกากจัง ขอปืน
กูเล่นปืน 5,000 แล้วไม่ไหว
<laughs> ปืนอะไรวะ
ฮะเอสคา
ไอ้เหี้ยตัวกูแน่นนะเฮ้ย
ดู อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่า
อะไรของมันวะ
ตายหมดตายหมดเป็นไง
ตายเหี้ยอะไรวะ
โอ้ยควานเหี้ยแล้ววะเนี่ย
นี่นี่โอ้โหยังตายไปเอาแม่งอยู่นี่แม่งอยู่นี่สองตัว
โอ้โหอะไรวะกูสาดซื้อปืน
นี่เป็นไงล่ะยังช่วยเพื่อนยิงได้กระสุนหมดว่ะ เฮ้ยเป็นไงครับ เป็นไง อัมตีใครวะไอเอเคใครวะ อย่างแจ่ม ไอ้เหี้ยยังไม่ได้ลองยิงเลย
โอ้ยนะได้ฟามาด
ใครได้พาวะทำไมไม่เป็นกูเนี่ย ผมนี่อยู่ที่หนึ่งนะเว้ยทำไมผมไม่ได้วะ
กูนี่อยู่ที่สองนะเว้ย
กูอยู่ที่หนึ่งนะเว้ย
โอ้ย
คิดเราใช่ไหม
โอ้ยนี่สำหรับใครที่เปิดทีมชาติสามารถมารับสมัครนะพวกเรารับ <laughs> รับไปป่วนทีมชาตินะ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้เพราะว่า นะเราก็เล่นกันสักวันแมตช์หนึ่งนะเพราะว่าก็เจอกันขมุมขมิมกระหมิมกระหมอยนะเอ้ย
มีขโมยอะ
เดี๋ยวนะ
อะไรอะ
ใจเย็นใจเย็น
เจอกันนะนานทีเจอกันก็เอานานๆไปหน่อยนะโอเค
โคตรมัน
สำหรับวันนี้นะฮะกับผมถามว่าหายไปไหนนาน ก็ช่วงนี้มันช่วง
ดูดเนื้อ
เอ้ย
<laughs>
โอ้ย
ใครเคยจะไปดูดนี้ช่วงนี้มันต้องมาเป็นต้น
ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างครับผมเอาเวลาไปเรียนซะมากกว่านะครับผม
จริง
ต้นไม้ต้นมะม่วงโอเคงั้นก็ขอสำหรับวันนี้ขอแค่นี้ก็ผมขอ
อ๋อ พี่ก็นึกว่าต้นในนั่น
ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะสำหรับวันนี้นะฮะก็ใครที่สามารถติดต่อสปอนเซอร์ได้ทาง Skype VRPG นะผมสามารถสมัครทีมงานได้นะครับผม สามารถ
สมัครทีมงานฮะต้องเติม Steam Wallet 80 บาทให้ผมด้วยนะฮะ
สมัครทีมงาน <laughs> โอ้ยไม่ใช่สามารถถ้าอยากสมัครทีมงานสามารถส่งข้อมูลตัวเองชื่อโปรไฟล์นะสามารถโอ้ย สามารถนะเดี๋ยวเราจะมีคลิปขึ้นตอนจบคลิปนะว่าคลิปนั้นเกี่ยวกับคลิปเรื่องสมัครว่าสมัครยังไงนะหรือว่าเข้ามาดูใน channel แล้วทวนดูคลิปเก่าก็ได้
สมัครยังไงเหรอครับก็ง่ายๆเดินมาพี่ผมขอเป็นทีมงานด้วยท่านี้ครับได้เป็นแล้วครับ
ได้ตีนกลับบ้านเลยครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอแค่นี้นะผมงั้นก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะอย่าลืมไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับผมเย้
ถามว่าเขาอยากซับไหม
กล้วย
กล้วย กล้วย กล้วยตานี
Don't stop, can't stop. It's like a freight train. Don't stop, can't stop. It's like an airplane going down. Don't know where your eyes are, but they're not doing what you said.